สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นวันพิเศษของยายนันเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันเกิดยายนันค่ะพี่น้อง 19 มิถุนา 2564 เนาะค่ะ มื้อนี้ยายนันก็ครบ 51 ขวบเนาะค่ะ กะมื้อนี้ยายนันก็อยากมาขอบคุณเนาะค่ะ ทุกคำอวยพรของเพื่อนๆ บ่ว่าสิเป็นทาง YouTube Facebook LINE Inbox ทุกช่องทางเนาะค่ะ มื้อนี้ยายนันก็บ่มีหยังหลาย กะว่าสิมีลูกๆว่าสิอยากกินเนื้อย่างเนาะค่ะ กะเดี๋ยวเด็กน้อยก็กำลังเตรียมเนื้อย่างอยู่ค่ะ ยายนันก็บ่ต้องเฮ็ดหยัง ยายนันก็มานั่งท่ากินค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับวันเกิดยายนันมื้อนี้ยายนันก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคำอวยพร ยายนันก็ขอให้คำอวยพรนั้นย้อนกลับคืนไปหาทุกๆคนเนาะค่ะ เป็นร้อยเท่าพันเท่า พี่น้องทาง YouTube ที่บ่ทันได้ถึง 1,000 ซับก็ขอให้ทุกคนถึง 1,000 ซับเร็วๆ รวมทั้งยายนันพร้อมเนาะค่ะ แล้วก็ผู้ใดที่สร้างรายได้แล้วก็ขอให้มียอดปังๆ ได้รายได้เข้ามาหลายๆ โฆษณาเยอะๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีตลอดระยะเวลาที่ยายนันได้รู้จักผู้คนมาเนาะค่ะ มากหน้าหลายตา ยายนันก็ถือว่าโชคดีค่ะ ได้เจอแต่คนดีๆ ที่ซอยเป็นกำลังใจแล้วก็ผลักดันเฮา ทั้งๆที่ยายนันนี่ก็คือยายนันบ่มีอิหยังค่ะ คือยายนันอยู่คนเดียวมาหลายปีเนาะค่ะ กับลูกๆนี่คือแต่ว่าเฮามีกัลยาณมิตรที่ดีที่จะคอยเป็นกำลังใจให้เฮา เฮ็ดให้เฮาสามารถที่สิก้าวแล้วก็พาเรือลำน้อยๆของยายนันกับลูกๆนี่เนาะค่ะ ฝ่าฟันเดินทางมาจนว่าฮอดมื้อนี้เนาะค่ะ ยายนันก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่ยายนันขาดบ่ได้ก็คือยายนันก็ต้อง ที่ยายนันลืมบ่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ ก็คือพระคุณของพ่อกับคุณแม่ ก็เว้าถึงก็คือคิดฮอดเนาะค่ะ ก็ขอบคุณอีพ่อกับอีแม่เนาะค่ะ ที่ให้ลมหายใจลูก เพิ่นก็ อยู่อุดรเนาะค่ะ จั่งซี้ล่ะยายนันคัน ค่อนข้างยายนันเป็นคนที่ค่อนข้าง นะ อั่น น้ำตาอยู่ม่อเนาะค่ะ เว้าถึง อีพ่อกับอีแม่แล้วคิดฮอด ก็เพิ่นให้ ลมหายใจเรามาเนาะค่ะพี่น้อง ก็ บ่มีอิหยังดอกค่ะพี่น้องขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะเด้อที่ ให้กำลังใจยายนันน่ะค่ะ ที่มาเป็นเพื่อน ที่มากดไลก์กดติดตามค่ะเพื่อนทาง YouTube เนาะค่ะ แล้วก็ เพื่อนเพื่อนทางเฟซเนาะค่ะ แล้วก็ เพื่อนเพื่อนอีกหลายคนที่บ่ได้ เล่นโซเชียลเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ อวยพรมาเยอะแยะมากมายยายนันก็ขอให้ คำอวยพรเหล่านั้นเนาะค่ะย้อนกลับคืนไปหาทุกๆคนเด้อค่ะพี่น้อง เราเกิดมาชีวิตหนึ่งเนาะค่ะการได้มี กัลยาณมิตรที่ดีถือเป็น สิ่งดีๆเป็นกำไรชีวิตที่ทุกคนปรารถนาเนาะค่ะ บ่ว่าแต่ละคนผู้ใดก็ช่างถึงสิมีเงินทองร่ำรวยปานใดถ้าเกิด บ่พ้อคนดีบ่พ้อกัลยาณมิตรที่ดี มันก็ อยู่ลำบากเนาะค่ะ สมัยนี้เราก็ต้องมีเพื่อนมีฝูงมี กำลังใจที่สิ ฝ่าฟันเดินไปด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะยายนันก็น้ำตาม่อหลายก็ เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะคันรู้สึก ซาบซึ้งดีใจแบบ เพื่อนเพื่อนคนดีดีที่เขามาหาเราน่ะเวลาเพิ่น มาดีนำจั่งซี้น่ะค่ะ สิเฮ็ดให้ ยายนันก็สิแบบบ่รู้สิตอบแทนเพิ่นจั่งใดก็ได้แต่ส่งความปรารถนาดีไปเนาะค่ะ ด้วยความจริงใจค่ะจากใจยายนันเลย ค่ะสำหรับมื้อนี้ยายนันก็ต้องขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมยายนันเด้อค่ะเด้อฝากช่องน้อยๆของยายนัน มาจับมือยายนันเป็นเพื่อนไปนำกันเนาะค่ะกำลังใจดีๆจากเพื่อนยายนันก็สิคืนไปให้กำลังใจคือกันเนาะค่ะทุกคนเนาะ ค่ะ เว้าไปหลายก็สิน้ำตาไหลค่ะพี่น้อง ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย เฮ็ดอิหยังก็สมหวังสมปรารถนาทุกคนเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ยายนันก็ ต้องขอจบคลิปส่ำนี้แล้วค่ะค่ะสวัสดีค่ะ